ค่ะก็ช่วงนี้เนี่ยโควิดใช่ไหมคะทุกคนก็ต้องอยู่ในห้องกันก็อยากรู้ว่าคือในห้องเราเนี่ยก็จะมีของมากมายที่เราเก็บไว้ใช่ไหมคะก็อยากรู้ว่าทุกคนเนี่ยมีอะไรในการเก็บของมีเทคนิคอะไรต่างๆเก็บของไหมแล้วแบบว่าเวลาอย่างเช่นมันต้องมีอยู่แล้วที่แบบว่าเก็บของแล้วเราลืมว่าไว้ตรงไหนอะไรเงี้ยทุกคนจัดการกับปัญหานี้ยังไงคะอะไรเงี้ยแชร์ประสบการณ์อะไรอย่างงี้
อ่ะใครซี
เรียกแม่ค่ะ
ใครแชร์
เรียกแม่แล้วทุกอย่างจะหาเจอค่ะ
จริง
เรา
แต่ตอนนี้เรียกแม่ไม่
ค่ะ
หาไม่เจอ
ได้
เรามักจะหาไม่เจอพอเรียกแม่ว่าถามแม่อุ้ยแม่อันนั้นอยู่ไหนแม่บอกก็อยู่ตรงนั้นไงทั้งที่เราก็เดินหาแล้ว <laughs> หาแล้วเหมือนกันแต่ว่าไม่
ใช่
มาก
เห็น
เราหาแบบพลิกแผ่นดินแต่แม่ไม่ต้องเดินไปเลยนะแบบว่าเนี่ยอยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้อ่ะ
แม่
โอ้
เจอ
แบบตรงนี้ไง
จริง
งงมาก
คือแบบตอนนั้นหากางเกงวอร์มเพราะตอนนั้นต้องเรียนแบบเรียนพละใช่ป่ะคราวนี้แบบคือโมโหมากแทบจะร้องไห้แล้วเพราะว่าจะไปเรียนสายแล้วก็บอกแม่กางเกงวอร์มหนูอยู่ไหนคือแม่พับไว้บนตู้เราก็แบบแม่บอกอยู่บนตู้อ่ะแล้วก็ไปหาบนตู้หา3รอบคือรื้อออกมาทุกอย่างไม่เจอแม่มันไม่เจอจริงๆแม่ก็คือแบบทะเลาะกับแม่ทั้งเช้าสรุปแม่ว่าไหนถ้าไปหาถ้าแม่หาเจอแล้วถ้าแม่หาไปเจอนะมีเรื่องอะไรเงี้ยแล้วก็แบบโอเคแม่ไปหาเลยคือไปเจอดึงออกมาแค่ครั้งเดียวเท่านั้นเจอคือแบบว่ามันคืออะไรคือแบบแม่คือผู้พิเศษมาก
แม่ผู้มีตาทิพย์ค่ะ
ใช่
คำนี้ได้ยินบ่อยมากค่ะถ้าแม่หาเจอนะอะไรอย่างนี้
เออ
ถ้าแม่หาเจอ
แล้วแม่ก็หาเจอจริงๆ
ใช่คือแม่ไม่ผิดเลยอ่ะคือเราตาถั่วเองหรือเปล่าเราแบบเป็นคนที่มองไม่เห็นเลยหรือเปล่าหรือว่าแม่เสกอะไรเข้าตาเรา
ไม่แม่มีตาทิพย์ค่ะ
เออความจริงคือแม่ซ่อนไว้ก่อนมาหนึ่ง
เออ
แม่
อ่า
แกล้งเราหรือเปล่า
เออใช่ป่ะ
แม่เก่งเลย
หาเรื่องดุ
อ่ะแล้วน้องพิม
น้องเฟรมล่ะคะ
ใช่
ล่ะ
น้องเฟรมมีแบบว่าเก็บของอะไรยังไงบ้างไหมมี trick เก็บของไหมว่าแบบโซนนี้เป็นแบบเครื่องสำอางโซนนี้เป็น skincare โซนนี้เป็นเสื้อผ้าอะไรใดๆอะไรเงี้ยมีไหม
ปกติพวก skincare กับเครื่องสำอางมันจะปะปนอยู่ด้วยกันใช่
จริงที่สุดค่ะคือทุกคนคะตอนที่หนูอยู่ห้องกับเฟรมเนี่ยทุกคนต้องเปิดลิ้นชักของเฟรมค่ะทุกอย่างมันจะแบบคือมันเกลื่อนหมดเลยนะคะคือแบบว่าหนูก็บอกเฟรมจัดไหมลูกอะไรเงี้ยก็ไม่จัดหรอกเนี่ยหาคนๆเอาหนูก็เจอแล้วนั่นแหละค่ะก็
ใช่ไหมดีดี้ เออ แบ่งเป็นสามสี่เหลี่ยมไงแล้วก็โซนแค่เนี้ยเป็นเขาเรียกว่าอะไรอะอายแชโดว์ใช่ไหมแล้วก็โซนตรงกลางเป็นลิปใช่ไหม
ต้อง เอาสิ มันไม่ใช่ความจริงทางนั้นค่ะ <laughs> มันไม่มีความจริงอยู่ในนั้นจริงๆค่ะก็คือทุกอย่าง
เดี๋ยวง่วงๆกำลังจะนอนเอา
กองหมด
foundation มาแบบทา skincare <laughs> ง่วงๆแล้วเดี๋ยวนอนแล้ว
ทุกคน
รองพื้นหน่อยหนึ่งอะไรเงี้ย
โดนไป
หยิบผิดแล้ว
เอ๊ะแต่
ก็
น้องพิมพ์ล่ะ
หนูเคยหยิบผิดนะ
น้องพิมพ์
ของหนูนะคะ ก็จริงๆแล้วแบบว่าอยู่หอก็จะไม่ค่อยเจอปัญหาแบบว่าหาของไม่เจอเท่าไหร่เพราะว่าห้องก็จะประมาณนี้เล็กๆใช่ไหมคะแต่อยู่บ้านเนี่ยนะคะปัญหาหนักเลยค่ะคือเราจะลืมว่าแบบอยู่ชั้นไหนอยู่ตรงไหนอยู่ห้องไหนอะไรเงี้ยตลอดเลยค่ะนั่นแหละค่ะแต่ว่าถ้าอยู่ที่นี่หนูก็จะเก็บใส่ลิ้นชักเอาไว้ค่ะแบบว่ากิฟต์ลิ้นชักหนึ่งเครื่องสำอางลิ้นชักหนึ่งอะไรอย่างงี้